บทบูชาพระพุทธังชีวิตังเมปูเชมิธัมมังชีวิตังเมปูเชมิสังฆังชีวิตังเมปูเชมิกราบพระหกครั้งพุทธังวันทามิกราบธัมมังวันทามิกราบสังฆังวันทามิกราบครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณัง วันทามิกราบมาตาปิตุคุณังวันทามิกราบพระไตรสิกขาคุณังวันทามิกราบ บทสมาทานศีลห้านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกราบสามครั้งพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทเย บทอาราธนาพระนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอาราธนานังกโรมิธัมมังอาราธนานังกโรมิสังฆัง อาราธนานังกโรมิ คาถาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา คาถาหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย บทขอขมาพระรัตนตรัยสวดแบ่งประโยคที่ได้ความหมายถูกต้องตามหลักไวยากรณ์บาลีพร้อมคำแปลโยโทโสโมหะจิตเตนะโทษอันใดด้วยจิตหลงผิดไป พุทธัสมิงปาปกโตมยาการกระทำชั่วบาปของข้าพเจ้าในพระพุทธ ขมถะเมกตังโทสังขอขมาแก่ข้าพเจ้าซึ่งโทษที่ได้กระทำไป สัพพปาปังวินัสสันตุขอบาปทั้งปวงจงวินาศสิ้นไป โยโทโสโมหะจิตเตนะโทษอันใดด้วยจิตหลงผิดไป ธัมมัสมิงปาปกโตมยาการกระทำชั่วบาปของข้าพเจ้าในพระธรรมขมถะเมกตังโทสังขอขมาแก่ข้าพเจ้าซึ่งโทษที่ได้กระทำไปสัพพปาปังวินัสสันตุขอบาปทั้งปวงจงวินาศสิ้นไป โยโทโสโมหะจิตเตนะโทษอันใดด้วยจิตหลงผิดไป สังคัสมิงปาปกโตมยาการกระทำชั่วบาปของข้าพเจ้าในพระสงฆ์ขมถะเมกตังโทสังขอขมาแก่ข้าพเจ้าซึ่งโทษที่ได้กระทำไป สัพพปาปังวินัสสันตุขอบาปทั้งปวงจงวินาศสิ้นไป บทสวดพระคาถามหาจักรพรรดินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสวดตามกำลังวันอาทิตย์หกจันทร์สิบห้า อังคารแปดพุธสิบเจ็ดพฤหัสสิบเก้าศุกร์ยี่สิบเอ็ดเสาร์สิบ หรือจะสวดวันละเก้าจบก็ได้ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิ ทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ คำอธิษฐานสัพเพทั้งสามแดนโลกธาตุข้าพเจ้า นามของท่าน ผู้เป็นผู้รับใช้พระพุทธศาสนา ขอนอบน้อมและน้อมนำบารมีรวมแห่งพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอริยบุคคลทุกชั้นภูมิพระโพธิสัตว์ และพระบรมมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์โดยตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตโดยมีบารมีรวมของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญเป็นที่สุด ขอพระบารมีอันหาที่สุดมิได้นี้โปรดจงส่งไปให้ถึงภพภูมิต่างๆทั้งหลายในทั่วทั้งสาม แดนโลกธาตุอันประกอบไปด้วยเทพหกชั้นพรหมยี่สิบชั้นเทพพรหมทุกชั้นฟ้ามหาสมุทรโดยทั่วทั้งหมื่นแสนโกฏจักรวาลเทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันกับหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่หลวงตามา เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับข้าพเจ้าโดยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคตท่านปู่พระอินทร์เจ้าฟ้าท่านท้าวจตุมหาราชทั้งสี่พระยายมราชพร้อมด้วยบริวารทั้งหมดพระศรีสยามเทวาธิราชทุกๆพระองค์ วีรบุรุษและวีรสตรีทั้งหลายที่คอยปกป้องรักษาแผ่นดินสยามโอปาติกะทั้งหลายพระฤาษีและดาบสทั้งหลายศาลเจ้าพ่อหลักเมืองทุกๆจังหวัดพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระราหูวราหกเจ้ากรุงพาลีแม่พระธรณีแม่พระคงคา แม่พระโพธิ์ศพพระเพลิงพระพายพระพิรุณพญาครุฑพญานาคพร้อมด้วยบริวารคนทันชาวเมืองลับแล และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เคยไปอธิษฐานไว้ตลอดจนถึงสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย สรรพสัตว์ในดินแดนอบายภูมิทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นขอโปรดจงได้รับมหากุศลผลบุญบารมีนี้โดยท่วนทั่วทุกตัวตนทุกคนทุกท่านเทอญตั้งใจโน้มนำบุญและแผ่บุญออกไปด้วยบทสัพเพ แผ่บุญปรับภพภูมิสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพลัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สวดห้าจบ พุทธังอธิษฐามิธัมมังอธิษฐามิสังฆังอธิษฐามิข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานขอให้ได้พานพบคุณงามความดีทุกๆประการจนกว่าข้าพเจ้าจะเข้าสู่นิพพานและขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ทุกๆประการ จนกว่าข้าพเจ้าจะเข้าสู่นิพพานนิพพานปัจจโยโหตุ คาถามหาจักรพรรดิแปลนะโมพุทธายะพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ในภัทรกัปนี้อันได้แก่นะพระกกุสันโธพุทธเจ้าโมพระโกนาคมโนพุทธเจ้าพุทธพระกัสสโปพุทธเจ้าทาพระศรีศากยมุนีโคตะโมพุทธเจ้า ยะพระศรีอริยเมตไตโยพุทธเจ้า พระพุทธไตรรัตนญาณ สุดยอดของ ศีลสมาธิปัญญา มณีนพรัตน์ สมบัติจักรพรรดิอันได้แก่สมบัติหลักเจ็ดประการ ได้แก่จักรแก้ว ช้างแก้ว ม้าแก้ว ขุนพลแก้ว ขุนคลังแก้ว นางแก้ว แก้วมณี ศีสหัสสสุธรรมา ศีสะความคิด หัสสะการกระทำ สุธรรมาการรู้ทั้งสามโลกธาตุ พุทโธธัมโมสังโฆ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ยะถาพุทธโมนะ พระศรีอริยเมตไตร พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา การบูชาพระรัตนตรัย อัคคีทานังวรังคันทัง ไฟเผาทำลายกิเลสทั้งภายนอกภายใน ศรีวลีจะมหาเถรัง พระศรีวลีเถระเจ้าผู้เป็นเลิศทางลาภสักการะ อหังวันทามิทูรโต ขอนมัสการสถานศักดิ์สิทธิ์ทุกสถาน อหังวันทามิธาตุโย ขอนมัสการพระบรมสารีริกธาตุทั่วทั้งแสนโกฏจักรวาล อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ ขอนมัสการโดยประการทั้งปวงในพระพุทธศาสนาด้วยเทอญ